สวัสดีนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ในที่สุดครม.ก็อนุมัติแล้วนะครับ 10,000 บาทเฟส 2นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียน แอปทางรัฐไว้นะครับ อายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับ และไม่มีเงินฝากในบัญชีธนาคาร 500,000 บาทนะครับ หรือมีรายได้ 840,000 บาทต่อปีนะครับ ก็ วันนี้เอาเข้าครม.เป็นที่เรียบร้อยนะครับครม.ก็ได้ อนุมัติมาหลายโครงการเลยนะครับ แต่โครงการที่พี่ป้าน้าอา รออยู่นั่นก็คือ เฟส 2นั่นเองนะครับ ก็ จะโอนเข้าพร้อมเพย์นะครับ ที่ผูกด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน นะครับ หากใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ก็ให้ไปผูกนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านไม่ผูกนะครับ ก็จะเสียสิทธิ์นะครับ 10,000 บาทก็จะหายไปทันที นะครับ อาจจะมีการ แบ่งจ่ายเป็นรอบๆอยู่อันนี้ต้องรอนะครับว่า ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ครั้งเดียวอาจจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าจำนวนถึง 3,200,000 คนนะครับที่มีสิทธิ์นะครับในการรับ เงิน 10,000 บาทในครั้งนี้นะครับ ก็ ผมก็ได้แต่หวังว่าเฟสที่3นะครับคงจะเป็นเงินสดแบบนี้นะครับ เพราะว่า หากเฟส3เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่ เหมือนกับลักษณะเป็นการบีบพื้นที่นะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจให้ใช้ในอำเภอในจังหวัดที่กำหนดนะครับ นะผมมองว่าหาก สายงานบางอาชีพนะครับที่กลับบ้านกลับ ช่องไม่ได้นะครับ หรือว่ากลับได้แต่ทุลักทุเลมาก หรือบางคนอยู่ไกลถิ่นฐานนะครับ บ้านเกิดจากที่ทำงานนะครับ หรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านนั่นแหละ เนาะ ผมมองว่าตรงนี้นะครับจะไม่คุ้มนะครับในการได้รับเงิน 10,000 บาทจากทางภาครัฐนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากไปยังหน่วยงานรัฐหน่อยนะครับ หากเฟส 2 ผ่านไปแล้วเฟส 3เนี่ยผมอยากจะให้มีการพิจารณานะครับว่า ให้สามารถ ใช้ได้นะครับ ใช้แอป ทางรัฐหรือว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ให้ได้ควบคุมทุกพื้นที่หรือว่าให้อยู่บริเวณใกล้เคียง ที่ได้ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าการเติมน้ำมันไปการเสียค่ารถเดินทางไปสมมติบางคนอยู่แถวแถวชลบุรีระยอง จะต้องเดินทางกลับไปที่ใต้นะครับ ผมมองว่าอันนี้เป็นการสูญเสีย เงินทองที่ท่านให้มา 10,000 บาท เพื่ออยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ถ้าไม่ไปก็บอกว่าเสียสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ขอให้พิจารณาหน่อยนะครับว่าคนที่มีบ้านเกิดถิ่นฐานภูมิลำเนาที่ยังไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อันนี้ผมฝากไปถึงเฟส 3เลยนะครับในเฟส 2ก็ผ่านไปยังไงเฟส 3ก็ต้องมีครับ นะครับ แต่อยากจะได้ให้เข้าพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแบบนี้ ผมมองว่าก็เป็นการ ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะทดสอบใช้ เงินดิจิตอลวอลเล็ตจริงๆ ก็อยากให้มีการใช้ในพื้นที่ ที่ทำงานอยู่ นะครับ เพราะว่ามันสะดวกนะครับ แล้วก็เม็ดเงินก็ไม่ได้รั่วไหลไปไหนนะครับ ก็จะสามารถจับจ่ายใช้สอยนะครับใช้ดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะเสียค่ารถค่า อะไรไป เฉพาะแวะเติมน้ำมันนะครับ ผมบอกได้เลยนะ ใครที่อยู่ระยะ 400-500 กิโลจากที่ทำงานนะครับ ก็ผมว่าเสียน้ำมันนะไปกลับไม่ต่ำกว่า 3-4 พันนะครับ อันนี้ก็เป็นการสิ้นเปลือง ไม่ต้องบอกนะครับว่าไหนๆก็จะกลับเทศกาลอยู่แล้ว บางคนนะครับเขาไม่ให้หยุดนะครับ บางคนโรงงานไม่ให้หยุดนะครับ หรือบางคนประกอบอาชีพ ต่างๆที่ไม่สะดวกนะครับนะคุณเห็นไหมสมมุติว่าเป็นบริษัท maker นะเทศกาลก็ไม่ได้กลับนะครับ เพราะว่าโรงงานไลน์ผลิตหยุดนะครับ maker จะต้องเข้า support ในวันที่พนักงานไม่มีนะครับ ผมอยากฝากไปถึงทางภาครัฐหน่อยนะครับ ว่าให้ตระหนักในจุดนี้นะครับและโรงงาน maker ที่เข้า support เครื่องจักรเวลาพนักงานไม่อยู่เขาปิดไลน์ผลิตนะครับ ท่านทำเกี่ยวกับพวกนี้นะครับนะท่านน่าจะรู้ว่าถ้าเวลาปิดไลน์ผลิตจึงให้ซัพพลายเออร์ข้างนอกเข้านะครับ ประกอบเครื่องได้หรือว่า เกี่ยวกับการเดินสายไฟนะครับหรือว่าการเข้าเครื่องจักรนะครับ เพราะว่าพนักงานไม่มีก็สามารถเข้าทำได้ อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับ อันนี้ให้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะมี เฟส3ขึ้นมานะครับที่ เงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย นะครับที่ท่านทักษิณชินวัตรได้ประกาศไว้นะครับ ตอนที่ไปหาเสียงอบจที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องหนุ่มบูรพาสตอรี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้พี่ป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็คงจะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกนะครับ พระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองโปรดปกปักรักษาท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามไว้นะครับ